โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farming Simulator สิบเก้า นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้าป๊อป สาม ดี Design Gaming นะฮะ วันนี้นะครับผมมีเทรลเลอร์คันใหม่นะครับ อ่า เทรลเลอร์ดัมนะครับผม ตัวนี้เป็นลาย อ่า เทพเจ้ากวนอูนะครับ กับนาจาหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับผม
Wow.
เนี่ยพาดูรอบๆครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับผม ไฮไลท์ของตัวนี้ก็คือยก เก็บล้อได้นะครับผม แล้วก็มีอ่า บังฝุ่นขยับกับท้ายตบนะครับผมคันนี้นะฮะ
Okay.
และก็หัวลากของเราวันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Fuso นะครับผมคันนี้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นอ่า แซด เอฟ นะครับผม อันนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยทราบว่ามันคือรุ่นอะไรนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ โมเดลหัวนี่ผมปั้นขึ้นมาเองนะครับผมแล้วก็แปลง นี้เป็นแปลงจากรถเดิมนะครับผม โอเคครับ โอ้ยลืมใส่ท่อนะครับผมเนี่ยครับออกตรงนี้เลยนะฮะ อือหือไม่น่าพลาดเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม
Okay.
วันนี้เราจะไปอ่าบรรทุกดินนะครับผม เขาเรียกอะไรนะครับเทรลเลอร์ดัมหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจ ไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นรถเท่าไหร่นะครับผมก็เลยไม่ค่อยทราบนะครับว่า เขาเรียกอะไรนะครับผม ถ้าใครทราบก็แนะนำคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม บางทีอาจจะเรียกไม่ถูกนะครับต้องขออภัยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู option ของมันนะครับผม นี่ครับบังฝุ่นขยับนะครับผมตัวนี้นะฮะ แล้วก็ ท้ายตบนะครับ นี่เลยโอ้โหแจมนะครับ ทำให้รถดูสมจริงขึ้นนะฮะ แล้วก็ล้อนะครับเวลาไม่ได้บรรทุกนะครับผมก็ สามารถยกเก็บได้นะครับผมโดยการกด กด X ในคีย์บอร์ดนะครับผมตัวนี้จะเป็นการวางล้อแล้วนะฮะนี่ก็ยกขึ้นนะครับผม
Okay.
เวลาเราบรรทุกหนักนะครับผมเป็นการ save ยางนะครับ แจมไหมครับพี่น้อง <laughs> โอเคตอนนี้เรายังไม่ได้บรรทุกนะฮะแล้วก็ยกไปก่อนนะครับมันก็จะไม่หมุนนะครับโอเคประมาณนี้นะฮะ ส่วนเสียงรถนี่ยังไม่แต่งนะครับผม แหมสวยงามจริงๆนะครับผม
Yeah, I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
ไฟลงไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับผม ตรงนี้สวยงามมากครับเราจะไปลองบรรทุกดินดูนะครับผมว่าตรงไหนครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับว่ามันตรงไหนที่มัน ตรงนี้หรือเปล่า
Set my heart afire. Heart on fire. Set my heart
น่าจะใช่ไหมครับน่าจะใช่หรือเปล่า <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับผมแถวๆนี้นะฮะ รถของเราอยู่ไหนเอ่ย อ๋อใกล้ๆนะครับ ออก ออกซ้ายก่อนนะครับแล้วก็ออกขวาตรงไปเลยนะครับถึงวงเวียนโอเคแม่สวยงามเหลือเกินนะครับ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว มึงก็ไม่ผ่อนให้กูเลยนะไอ ไอรถไอรถขนปูนเลย <laughs> ขวานะครับขวา เดี๋ยวแผนที่เล็กๆไว้ดีกว่านะ
Okay.
ตัวนี้ลายเป็นอ่าลายผมทำขึ้นมาเองนะครับอ๋อไม่ใช่นะครับเอาจาก ตัดตัดใส่มาเองนะครับผมเป็นลายกำแพงของอำเภอพนัสนิคมนะครับผม ของจังหวัดชลบุรีนะครับผม ลองเข้าไปดูได้นะครับผมก็ขออนุญาตไปทางเจ้าของภาพด้วยนะฮะ ภาพนี้เป็นภาพที่วาดใส่กำแพงนะครับผม สวยงามนะครับเป็นเทพเจ้ากวนอูนะฮะ อำเภอพนัสนิคมนะครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับผม ลองเข้าไปดู ใน Facebook ได้นะครับผมเซิร์ชเข้าไปดูได้นะครับผมภาพวาดกำแพงเมืองพนัสนะฮะ
Okay.
Connect the dots straight to the start of intoxicating want. Lingering touch, these soft words whispered in the dark, set my heart on fire.
ดูมุมมองภายในกันนะครับ กระจกนะครับ กระจกยังใช้ไม่ได้นะครับ เอ๊ะมาเข้าตรงนี้นี่หว่า อยู่ตรงไหนวะเนี่ย ข้างหลังวงเวียนนะฮะ งานยากเลยนะครับผมมาถอยรถแบบเทรลเลอร์นะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาที่กลับรถดีกว่าฮะ อ๋ออันนี้เขา มารับงานยังไงวะเนี่ย ไม่ค่อยรู้เลยนะไม่ค่อยได้เล่นนะครับ หรือว่ามันทำหลอกๆนะฮะ นี่อะไรถังขยะ <laughs> เอ้า ยังไงกันครับเนี่ย โอ้ น่าจะไม่ได้นะครับผม อันนี้มันที่ขายหรือเปล่านะฮะไม่ใช่ที่รับนะครับผม เอ๊ะเล่นยังไงเนี่ยถ้าใครทราบก็บอกมาฮะบอกหน่อยนะครับผมว่า อันนี้คือเราต้องมาขุดหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมไม่รู้ว่าเราต้องไปรับงานรับอะไรยังไงนะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมน้องที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืม กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม
Okay.
นี่ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ